สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็ จะมาวาด กระสอบสีน้ำตาลกันนะ ก็เริ่มจากการ วาดปากกระสอบก่อนนะ ถ้าใครใช้กระดาษดินสอปากกาก็ สามารถวาดตามได้เลยนะ แต่ว่า มันจะต้องวาดทุกส่วนนะเนาะ บางส่วนมันก็ ก๊อปปี้ไม่ได้นะคะ อันนี้เรากำลังวาดปากกระสอบอยู่ ส่วนปากกระสอบด้านหลังเราจะไม่ได้วาดนะ เพราะว่าในอนาคตเราก็จะเอา พืชผักผลไม้อะไรเงี้ยเอามาใส่ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องวาดปากกระสอบด้านหลังนะคะ เนื่องจากว่าปากกระสอบของเรามันใหญ่ไปหน่อยนะคะ อันนี้ตัวนี้ตรงนี้เรากำลังจะวาดตัวกระสอบนะคะ อันนี้ก็วาดกำลังจะวาดก้นกระสอบ มันก็จะเบี้ยวอะ เราก็จะจัด ให้มันตรงๆกันหน่อย ลบส่วนเกินออกนะคะ ทำการระบายสีหรือว่าเทสีลงไปนะคะที่ปากกระสอบ เราจะ ระบายทำการระบายลงแสงลงเงาที่บริเวณส่วนของปากกระสอบก่อนนะคะ ส่วนตัวของกระสอบแล้วก็ เก็บมันไว้ก่อน ปิดมันไว้ก่อนเพื่อกันการสับสน เราก็จะใส่ เงา ของกระสอบลงไปก่อนนะคะ เงาก็คือส่วนที่ไม่ค่อยโดนแสงนะคะ ตรงไหนที่เราคิดว่ามันควรจะมีเงาเราก็ใส่ลงไปเลย ตอนนี้เราก็มาใส่แสงนะคะ เรากำลังใส่แสงอยู่ ตรงไหนที่เราคิดว่ามันควรจะมีแสงเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่แสงก็คือบริเวณส่วนที่โดนแสง ก็คือสีอ่อนนะคะ อันนี้เราก็ จะมาทำในส่วนของ ตัวกระสอบนะคะ แล้วก็ระบาย ลงสีพื้นที่เป็นสีเงาก่อนนะคะ คร่าวๆ เพื่อว่าเราจะได้มองออกว่าตรงไหน มันควรจะเป็นเงาบ้างนะคะ อันนี้เราทำเตรียมเอาไว้เลยนะคะว่า เราจะใส่มันฝรั่ง เราจะเอากระสอบอันนี้ใส่มันฝรั่ง แต่มันฝรั่งเนี่ยเรายังไม่ได้วาด ต้องเป็น EP หน้านะคะ แต่ EP นี้เราก็จะ คลิปนี้เราจะวาดกระสอบเตรียมเอาไว้ก่อน ตอนนี้เรากำลังระบายเงาของกระสอบนะคะ มันจะมีส่วนของ ที่ปูดนูนออกมาจากกระสอบนะคะ อันนี้เรากำลังระบายส่วนที่ปูดนูนออกมา จะมีอยู่2หย่อมนะคะ อันนี้เรากำลังเน้นเงา อันนี้ใส่แสง เพราะในอนาคตเราจะต้องใส่มันฝรั่ง มันก็จะมีส่วนของ ที่ปูดนูนออกมานะคะ ในส่วนของตัวกระสอบ อันนี้เส้นๆนี่ก็คือรอยยับของกระสอบ อันนี้ก็กำลังวาดลายเส้น เส้นของกระสอบที่มันเป็นสันๆกันนะนะ อันนี้ก็ลงเงาอีกนิดหน่อยนะ เงาพื้นอะ อันนี้คือส่วนที่ปูดนูนออกมาแล้วโดนแสง เวลาเราใส่มันฝรั่งลงไปนะ อันนี้คือเราระบายเอาไว้ก่อนเลย อันนี้คือเงา เงาส่วนที่ปูดนูนออกมาจะต้องมีทั้งเงาและแสง อันนี้คือจินตนาการของเรานะ <laughs>